มีนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ได้เอารูปโปรไฟล์ที่อยู่ใน Facebook ของเขาให้ครูดูแล้วบอกว่าก็รู้สึกว่ารูปของตัวเองเนี่ยไม่สวยไม่ดึงดูด ไม่สามารถที่จะดึงดูดความรักได้หรือไม่เห็นมีผู้ชายเข้ามาจีบเลยครูก็เลยเข้าไปดูรูปโปรไฟล์ของเขานะก็ถามเขาว่า เอ้ยแล้วมีรูปอื่นไหมที่เรารู้สึกว่าเราสวยเราดูดี เขาก็ส่งรูปมาเป็นรูปซึ่งเขาแต่งตัวอย่างดีเลยในชุดเจ้าสาวนะแล้วครูก็บอกว่า รูปเนี้ยดูแล้วอ่ะสวยก็จริง แต่ดูไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย เขาก็บอกอุ้ยใช่จริง ๆ ค่ะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเอง แล้วก็ไม่มีความมั่นใจเลยทั้งๆที่แต่งหน้าแต่งตัวสวยแล้ว แล้วครูก็หันไปเห็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของเขาแล้วบอกว่าเอ้ยคนเนี้ยดูมีความมั่นใจในตัวเองใช่ไหม เขาบอกว่าคนนั้นความมั่นใจในตัวเองมาก ๆเลย ครูก็เลยถามกลับไปว่า รู้ไหมว่าผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหน หรือว่าผู้ชายเนี่ยจะถูก attract หรือว่าดึงดูดเนี่ยจากผู้หญิงแบบไหน เขาก็ไม่รู้เหมือนกันสวยมั้งคะ หรือว่าหุ่นดีมั้งคะ ตอบแบบนี้มาครูก็เลยบอกว่าจริง ๆ แล้วนะผู้ชายจะถูก attract หรือว่าถูกดึงดูดจาก vibration หรือว่าพลังงานของคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าบางคนอาจจะไม่ได้สวยแบบตามมาตรฐานทั่วไป แต่เขามีแฟนดี เพราะเขามีเสน่ห์ดึงดูด เนื่องจากว่า vibration หรือว่าพลังงานของเขานั้นมันมั่นใจค่ะ ถ้าคุณมี vibration หรือว่าพลังงานที่มันมั่นใจนั่นแหละ จะทำให้คุณนั้นนะคะ เหมือนกับบุ่มกระจายพลังงานออกไป แล้วก็ไป attract หรือว่าไปดึงดูดคนที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณนั่นแหละเป็นสิ่งที่จะทำให้ดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณ แล้วหลังจากนั้นนะคะครูก็บอกว่าให้เขาเป็นความมั่นใจ แล้ว affirmation กับตัวเองว่าฉันสวย ฉันมีเสน่ห์ ฉันน่ารัก ใครๆก็รักฉัน affirm อย่างนี้บ่อยๆ vibration เปลี่ยน หลังจากนั้นค่ะ มีหนุ่มๆเข้ามารุมล้อมมากมายทั้งออฟไลน์และออนไลน์เลย เนี่ยแหละเคล็ดลับของการดึงดูดหนุ่มๆเข้ามา โดยที่เราจะต้องเช็คเสมอว่า vibration ของเรานั้น ดึงดูดหรือเปล่า มั่นใจในตัวเองมากขึ้น พลังงานที่จะดึงดูดคนเข้ามาก็คือพลังงานของความมั่นใจนั่นเองค่ะ แล้วถ้าคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดอย่าลืมค่ะ คอร์สนี้เลยกับ เก้า มงคลกฎแรงดึงดูดสร้างชีวิตนะคอร์สสอนการเรียนเรื่องของกฎแรงดึงดูด แล้วก็ทำให้คุณนะมีความมั่นใจแก้ปัญหาในเรื่องของการจิตตกต่างๆ ได้ด้วยนะอย่าลืมสมัครลงทะเบียนเรียนคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยแล้วก็เจอกันในคอร์สค่ะ